เขาบอกเลยนะ เท่าที่เคยลองหูฟังไร้สายมา มันคือราชันแห่งไมค์
5番目の海の皇帝現る。
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของคนหูแหลมค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวใดไปไม่ได้ นอกจากตัวที่เป็นประเด็นอยู่ช่วงนี้ก็คือ Huawei Freebuds Pro 4 ค่ะ ดิฉันเนี่ยสนุกกับการรีวิวตัวนี้มากเพราะว่า ดิฉันชอบมันมากประทับใจมากๆเลยแต่ว่าไม่ spoil ไม่ spoil โอเคเดี๋ยวค่อยๆเล่านะคะค่อยๆเล่า สเปคพื้นฐานนะคะตัว Huawei Freebuds Pro 4 ให้ Bluetooth เวอร์ชัน 5.2 มาค่ะ ใช่ค่ะท่านได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังค่ะรองรับ codec ที่เป็น SBC AAC LDAC แล้วก็ H2 SC 4.0 ค่ะซึ่งเป็น codec ที่ชื่อแปลกๆใช่ไหมเดี๋ยวดิฉันอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะแบตอยู่ที่ 4-6 ชั่วโมงมี IP54 กันฝุ่นละอองแล้วก็กันละอองน้ำจากรอบทิศนะคะต่อได้2เครื่องมี ANC แล้วก็ Ambient Mode ที่สามารถไปเปิดปิดมันได้มี Game Mode ไหมมันมีโหมดที่ชื่อว่า Low Audio Latency ค่ะก็นับว่าเป็น game mode ได้มั้งนะแล้วก็มีไมค์ข้างละ3ตัวที่ใช้ร่วมกับระบบ Bone Conduction ค่ะ ดิฉันพูดเลยว่าในย่านราคาไม่เกิน 6,000 นะคะไม่มีหูฟังตัวไหนที่ทำได้พรีเมียมไปกว่า Huawei Freebuds Pro 4 อีกแล้วค่ะแล้วมันไม่ใช่แค่รุ่น Pro 4 นะมันทำดีมาตั้งแต่เนี่ยตัว Pro 3 เนี่ยวัสดุมันก็ดีเหมือนกันหรือแม้แต่ตัว Pro 2 เนี่ย Pro 2 มันก็เนี่ยดูงานประกอบมันพรีเมียมเอามากๆเลยน้ำหนักเคสการจับการถือมันแน่นอะทุกอย่างมันแน่นไปหมดโดยที่รอบนี้นะคะเจ้าตัว Pro 4 เนี่ยจริงๆมี3สีมีสีขาวที่ไม่ได้ขายในไทยเนาะแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีดำซึ่งเป็นสีดำที่สวยมากสีดำตัดขอบทอง สวยมากรอบนี้เข้ามาในคอนเซปต์ขอบทองอะตัวสีขาวกับสีเขียวเนี่ยก็ถูกตัดด้วยขอบทองเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวหูฟังอะคือมันสวยมากเลยอะโฟกัสหน่อยครับเนี่ยคุณดูดิ แวบๆวิ้งวิ้งวับวับว้าวคือสวยมากเลยนะคะอย่างไรก็ตามตัวหูฟังนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าท่อนำเสียงของมันยังคงเป็นแบบตื้นๆแบบเดิมนะคะจึงไม่สามารถหาจุกอัปเกรดมาเปลี่ยนได้หรือถ้ามีก็คงหายากหน่อยอะเนาะทีนี้ถามว่าแล้วมันต่างจากตัวเก่ามากไหม Pro 3 Pro 4 ใช้เคสร่วมกันได้ค่ะขนาดเท่ากันเป๊ะเลยแต่ว่ามันจะเล็กกว่าตัว Pro 2 นะคะ Pro 2 เนี่ยจะใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปซื้อเคสใน Shopee เนี่ยมันก็จะชอบขึ้นว่าเป็นเคสที่สามารถใช้กับ Pro 3 แล้วก็ Pro 4 ได้นะคะแล้วตัวหูฟังของทั้ง3รุ่นเนี้ย มันสามารถสลับมาใส่เคสกันได้นะคะ แต่ว่ามันน่าจะไม่ชาร์จเท่าที่ดิฉันสังเกตเนี่ย แต่ถ้าเราพูดถึงตัว Huawei FreeBuds 6i อะค่ะที่เป็นตัวเล็กน้องเล็กแยกออกมาเนี่ยอันนี้รูปร่างลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ วัสดุของน้องก็จะพรีเมียมน้อยกว่า แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยลักษณะก็จะไม่เหมือน แล้วเอาไปใส่เคสด้วยกันไม่ได้นะคะ โดนแม่เหล็กดึงออก เด้ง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 เลยค่ะ ทีนี้มันมีกิมมิคอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันชอบมาก ที่ทำมาตั้งแต่Pro 3แล้ว เจ้าตัวไอ้ปุ่ม reset มันนะคะ เวลาที่คุณไปกดค้างเนี่ย มันจะมีเสียงกริ้งออกมาอย่างเนี้ยอ่ะลองฟังดูนะ น่ารักอะได้ยินไหมแล้วเวลาที่เสียบใส่ชาร์จเนี่ย มันก็จะมีเสียงตะดึ้งออกมาเหมือนกันอะ มันเป็นกิมมิคเล็กๆที่โคตรน่ารักเลยอะแล้วพลาดไม่ได้มาฟังเสียงเคสกันก่อนนะคะ นี่ ปิดแรงไม่ได้กลัวกระทบเยอะ เคสมันแน่นน่ะ งานมันดี ชอบ เพราะฉะนั้นในเรื่องวัสดุและการดีไซน์เนี่ย champ of the champ คือขนาดหูฟังตัวหลักหมื่นบางตัวนะ ยังพรีเมียมไม่เท่ามันน่ะ พูดเลยชอบมาก อย่างไรก็ตามการสวมใส่คือมันจะขึ้นอยู่กับหูของแต่ละคนด้วย ก็เดี๋ยวดิฉันใส่ให้ดูนะคะ นี่นะ คือว่าเจ้าตัวหูฟังเนี่ยมันก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ แล้วก็ดิฉันไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะลื่นหลุดจากหูของท่านไหม เพราะว่าตัว body มันก็ใหญ่น่าดูนะ ส่วนตัวดิฉันเคยใส่แล้วนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ปรากฏว่ามันลื่นหลุดออกจากหูเองนะคะ แต่อีกข้างหนึ่งเนี่ยไม่เป็น เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปลองก่อนได้นะคะ ก็จะดีมาก เพราะว่าการสวมใส่เนี่ยมันไม่เหมือนกันในแต่ละคน อีกอย่างหนึ่งคือถ้าท่านกลัวว่าจุกเนี่ยมันจะไม่พอดีกับหูท่าน ไม่ต้องห่วงค่ะ ในแพ็กเกจเนี่ย มันให้จุกเพิ่มมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่คือเซตทั้งหมดที่มันให้จุกหูฟังคุณมาค่ะ ซึ่งถ้านับทั้งหมดเนี่ยคือมีทั้งหมด 6 คู่นะคะ แล้วถ้านับรวมกับตัวที่ให้มากับหูฟังด้วยเนี่ย เท่ากับว่าท่านมีจุกให้เลือกถึง 7 คู่ 7 คู่เลย ซึ่งจุกที่ทาง Huawei ให้มานะคะ จะมีซิลิโคนสำหรับการสวมใส่ทั่วไป กับ Memory Foam ที่จะทำให้ fitting ของคุณเนี่ยมันแน่นขึ้น วัสดุคือดี แพ็กเกจก็ดี จุกก็ให้มาตั้งเยอะเนี่ย คือชอบ รักเลย รักรักรักเลยอ่ะ แอปและการปรับแต่งนะคะ โอเคสำหรับท่านที่เพิ่งจะใช้ Huawei ตัวนี้เป็นตัวแรกเนี่ย ให้ท่านรู้ไว้เลยนะคะว่าถ้าท่านเอามาใช้กับ Apple Product นะคะ iPhone iPad อะไรอย่างเงี้ย ท่านจะเข้าไปโหลด Huawei AI Life ได้ใน App Store เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยาก แต่ถ้าท่านไหนที่เป็นคนใช้ Android เนี่ย ท่านก็จะรู้ว่า Huawei นั้นไม่ support ใน Google Play Store นะคะ เพราะฉะนั้นให้ท่านทำตามขั้นตอนดังนี้นะคะสำหรับการติดตั้งแอป Huawei AI Life ที่จะเอามาใช้กับ Huawei Freebuds Pro 4 นะคะ แนะนำให้ท่านโหลดจากเว็บ Official เท่านั้น เดี๋ยวดิฉันจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเมื่อท่านเข้าไปนะคะ มันก็จะมีปุ่ม install สีแดงตรงนี้นะคะ เมื่อกดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีคำว่าติดตั้งสีฟ้านะคะ ให้ท่านติดตั้งโดยที่ท่านไม่จำเป็นจะต้องโหลด Huawei App Gallery มานะคะ ท่านสามารถใช้ตัวเลือกด้านล่างก็คือดาวน์โหลดต่อไปได้เลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้ท่านติดตั้งแอปตัวที่ท่านโหลดมาเนี่ยแหละค่ะ และท่านก็จะได้ AI Life มาใช้ในโทรศัพท์ของท่านนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ถือว่าไม่ได้โหลดยากอะไร แค่ต้องทำความเข้าใจนิดนึงเนาะ ส่วนตัวดิฉันก็ชอบแอปของ Huawei AI Life มาโดยตลอดนะคะ เพราะว่า มันใช้ง่ายใช้สะดวก มันสามารถดูได้ว่าหูฟังตัวนี้เคยไปต่อกับโทรศัพท์ไหนมา แล้วก็สามารถควบคุมการเชื่อมต่อจากตรงนั้นได้ เข้าไปปรับ EQ ได้ แล้ว EQ เนี่ย มันปรับได้เยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพูดถึง EQ อีกทีนึง แล้วก็คุณก็สามารถเข้าไปปรับอะไรที่เป็นพื้นฐานได้นะคะ ไปปรับให้มันเชื่อม 2 เครื่อง หรือว่าไปปรับให้มันเปิดโหมด normal mode ANC ambient mode นะคะ แล้วตัวแอปเนี่ยมันไม่เคยเอ๋อเลยอ่ะ อันเนี้ยประทับใจมาก คือเข้าไปแล้วมันไม่เคยแบบ อุ๊ย หลุดต่อใหม่ หลุดต่อใหม่ ไม่เคย แล้วพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันรู้ว่าเราใช้รุ่นนี้อยู่ มันก็จะไปโหลดซอฟต์แวร์เพิ่มเติมมาให้เอง คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ แค่โหลดแอปให้ได้ตอนแรกก็พอแล้วนะคะ มันเป็นแอปที่แบบ user friendly มากๆ ประทับใจนะคะ ชอบ ANC เป็นสิ่งที่ดิฉันแปลกใจค่ะ ถ้าท่านรู้และเคยได้ยินตำนาน Huawei FreeBuds 6i มาก่อนนะคะ ท่านก็จะรู้ว่า ANC อ่ะมันดีมากในราคาที่ย่อมเยามาก ซึ่งหลายๆคนก็คงคาดหวังว่ามันน่าจะมาใส่ในตัว Huawei Freebuds Pro 4 เช่นเดียวกัน ตัวนี้ไม่ได้ใส่ ANC 3.0 มาให้นะคะ ทำไมอ่ะ คือเท่าที่ดิฉันไปอ่านจากเว็บ Official แล้วก็รายละเอียดมาเนี่ย มันไม่ได้ให้ ANC 3.0 มาค่ะ ไม่ใช่จุดขายของมันนะคะ เพราะฉะนั้น ANC อ่ะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี มันดีระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ถึงกับว้าวขนาดนั้นนะคะ คือย่านต่ำย่านกลางเนี่ยมันตัดได้ดีมากๆนะคะ ท่านจะรู้สึกว่ามันเงียบลง แต่ว่าเสียงคนเนี่ย <laughs> คือถ้าคุยกันปกติอะเสียงมันจะถูกทำให้หดเล็กลงนะคะ แต่ท่านก็ยังได้ยินอยู่ อย่างไรก็ตามนะคะ ดิฉันไปลองที่สนามเด็กเล่นแถวๆบ้านก็ <laughs> เสียงกรีดร้องเนี่ย เข้าเต็มๆเลยนะคะ กันไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่ถ้าท่านจะเอาไปแบบเพื่อกันเสียงโดยเฉพาะ แล้วคาดหวังว่ามันจะต้องเก่งเหมือน 6i ก็ อาจจะผิดหวังกับตัวนี้นิดนึงเนาะ Ambient Mode มันอะ ทำได้ดีกว่าตัวก่อนๆนะคะ ตัวที่ดิฉันเคยทดสอบมาพวก Pro 3 Pro 2เนี่ยดิฉันเคยทำรีวิวแบบเขียนไว้นะคะAmbient Mode มันจะมีปัญหาที่ว่ามันจะอู้อู้ก้องก้องแล้วก็พยายามจะดูดเสียงลมเข้ามานะคะทำให้มันมีเสียงซ่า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 อยู่ แต่ว่าตัวเนี้ย Ambient Mode คือดี พัฒนามาดีมากนะคะ ถามว่ามันยังมีเสียง noise อยู่ไหม ยังมีอยู่นิดหนึ่งนะคะ เป็นเสียง noise ที่จะอยู่ใน background ของเรา คือถ้าเราแบบใส่แล้วเราไม่ได้ไปสนใจไอเสียง noise นิดๆนั่นน่ะ เราจะรู้สึกว่าเป็น ambient mode ที่ธรรมชาติมากเลยนะ คือใส่อยู่เนี่ย บางทียืนยืนอยู่ก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ใส่ มันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะคะของ ambient mode ที่เรียกว่า voice mode voice mode ของตัว Pro 4เนี่ย ดิฉันน่าจะให้นิยามว่าป้าข้างบ้านที่เคยทำงานในหน่วยสืบราชการลับมาก่อน มันเป็นโหมดแอบดักฟังค่ะ มันเป็นโหมดที่เอาไว้จับเสียงคนโดยเฉพาะ ลักษณะของมันเนี่ย ก็คือเวลาที่คุณไปเปิด voice mode อะเสียงอื่นๆ มันจะเบาลง แต่เสียงคนพูดมันจะชัดขึ้น เหมือนแบบประมาณว่าเราเป็นนักสืบไปแอบฟังชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ดิฉันยืนอยู่ในสวนสาธารณะ แล้วลองเปิด voice mode ดู แล้วบังเอิญว่ามันจะมีแบบเรือจำลองใหญ่ๆนะคะ ข้างๆดิฉันเนี่ยแล้วก็จะมีเด็กๆเล่นกันเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็จะแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายอะไรของเขาเนี่ยแหละเขากำลังวางแผนอยู่พอดีว่า เอ้ยเดี๋ยวแกไปฝั่งนั้นนะ เดี๋ยวแกไปขึ้นตรงนี้นะ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนั้นนะอะไรเงี้ย อารมณ์เหมือนเรากำลังฟังแผนการยึดเรือรบอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ <laughs> แล้วมันได้ยินชัดมากอ่ะ ดิฉันก็ยืนอยู่ห่างพอสมควรเลยนะ ในขณะที่พวกเสียงอื่นๆอ่ะ พวกเสียงลมเสียงรองเท้าเสียงอะไรเนี่ยมันจะเงียบลง เหมือนกับว่าหูฟังอ่ะมันโฟกัสที่แค่เสียงพูดอ่ะทำให้เราได้ยินชัดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น Ambient Mode อ่ะโคตรชอบ <laughs> ชอบมากนะคะ รอบนี้ทำมาได้ดีมากๆเลยค่ะ แบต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  <laughs> โอเคโอเคโอเค คือถ้าท่านเคยใช้ Huawei FreeBuds Pro 2 หรือ Pro 3 มาก่อนนะคะ คือแบตน้องค่อนข้างน้อยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ โดยที่เจ้าตัว Pro 4 เนี่ยค่ะ คือถ้ามันไม่เปิด ANC เนาะจะอยู่ได้ที่6ถึง 6.5 ชั่วโมง ถ้าเปิด ANC จะอยู่ได้ที่4ถึง 4.5 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งมาในปี 2025 ค่ะ <laughs> มันแบตหลาย ๆ ตัวมันดีกว่านี้มาก ๆ แล้วนะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยดิฉันคิดว่าถ้าเอาไปใช้ทำงานเนาะดิฉันไปทดลองเองนะคะ ดิฉันใช้คุยงานไป 1.5 ชั่วโมง แบตลดไป 20%นะคะ แล้วพอคุยได้ถึงชั่วโมงที่ 2 เนี่ย มันลดลงไป 40%เลย แสดงว่ายิ่งใช้นานจะยิ่งลดเร็วขึ้นนะ แต่ว่าถ้าท่านจะเอาไปใช้คุยงานสัก 3-3.5 ชั่วโมงดิฉันว่ามันพอ ถ้าคาสายทั้งวันคงไม่ไหวเนาะ แต่ถ้าท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้แบตระยะยาวขนาดนั้น ตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่ การเชื่อมต่อนะคะที่ดิฉันจะมาอธิบายให้ฟัง คือ ดิฉันไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมถึงใช้บลูทูธเวอร์ชัน5.2 ซึ่ง เปิดตัวในปี 2020 มันเก่ามากแล้วนะ แต่เท่าที่ดิฉันไปอ่านข้อมูลมานะคะ ก็พบว่าจริงๆแล้วบลูทูธเวอร์ชัน5.2 นะคะที่ออกในปี 2020 เวอร์ชัน5.3 ที่ออกในปี 2021 นะคะ แล้วก็เวอร์ชัน5.4 ที่ออกในปี 2023 นะคะ มันมีความต่างกันตรงที่การประหยัดแบตแล้วก็ความเสถียรค่ะ 5.2 เนี่ยเขาถูกพัฒนามาจากเวอร์ชันเก่าๆ ให้มันส่งสัญญาณแล้วก็ให้เสียงที่ดีนะคะโฟกัสที่ตรงนั้น ทีนี้ 5.3 กับ 5.4 เนี่ยจะไปโฟกัสที่เรื่องการที่ทำให้แบตเนี่ยมันประหยัดมากขึ้น มัน consume แบตได้น้อยลง แล้วก็อาจจะทำให้เสียงมันดีขึ้นนิดนึง หรือว่าทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยมันเสถียรมากขึ้น อย่างไรก็ตามเท่าที่ดิฉันทดลองมา Huawei Freebuds Pro 4 ที่ใช้บลูทูธเวอร์ชัน5.2 อ่ะ มันต่อเร็วกว่าหูฟังที่ใช้เวอร์ชัน5.4 อีก คือมันต่อใน 3 วิเท่านั้น ท่านแบบว่าท่านเปิดเคสออกมาพรึบมันตอบฟรึบเลย คือไม่ต้องรออะไรเลยนะคะ ส่วนความเสถียรนะคะ ดิฉันลองใส่แล้วก็ลองขับมอไซค์มันไม่หลุด ไม่กระตุกไม่กระชากไม่อะไรไม่มีเลย ดิฉันว่าเวอร์ชันบลูทูธมันอาจจะเก่าไปหน่อย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมแบตมันน้อยด้วย เพราะว่านะมันไม่ได้พัฒนามาให้ประหยัดแบต แต่ไม่ได้มีผลกระทบต่อการเชื่อมต่อ และยังเชื่อมต่อได้2เครื่องเหมือนเดิมอีกด้วยเนาะ Game mode <laughs> Game mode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  เนี่ยมันมี low audio latency มาให้นะคะ แต่ว่าดิฉันคิดว่าหูฟังตัวนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นเกมค่ะ มันก็ไม่ได้delay น่าเกลียดขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็รู้สึกได้เลยว่ามัน delay ถ้าท่านซื้อหูฟังตัวนี้มาแล้วไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อการเล่นเกมเป็นหลัก ดิฉันคิดว่ามันโอเคนะ แต่ถ้าซื้อมาเพื่อมาเป็นแบบลง rank โดยเฉพาะเนี่ยไม่แนะนำนะ เพราะว่ามัน delay ค่อนข้างจะชัดเจนเอามากๆเลยค่ะ
Move fast, baby, don't be slow. Step aside, reload, time to go. I can't seem to control this rage that's inside me.
并排走的脚步，没那么同步，却默契的像一支舞。
If you need someone to call on, I'll never be too far away, too far away. If you need some loving at all, I'll never be too far away, too far away.
เอาละเอาละเอาละเรื่องเสียงอ่ะต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว Huawei Freebuds Pro 4 นะคะ ยังคงคอนเซปต์ยังคง character เดิมนะคะ ของเจ้าตัว Pro 2 ที่จูนโดย d e v e l e นะคะ แล้วก็ตัว Pro 3 มาไว้ ก็คือมันจะมีย่านกลางแหลมแล้วก็แหลมที่เป็นประกายแล้วก็ชัดนะคะ ส่วนเบสเนี่ย ส่วนตัวดิฉันคิดว่าเบสเป็นมวลที่อิ่มกว้าง แต่ไม่เน้นลงลึก หมายความว่าไง หมายความว่ามันไม่เน้นกระแทกหัวคุณ คือเบสอะมันจะมีแบบลงลึกๆ ลงลึกๆที่ว่าก็คือมันจะแบบตุ่มตุ่มตุ่มแบบตีหัวคุณแบบตุ้มตามอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันลงไม่ลึกเนี่ยมันจะเป็นแบบ เก็บตัวเก็บตัวเก่งๆหน่อยอะซึ่งตัว Huawei ที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้เบสแบบ มานะคะ ก็คือเป็นเบสที่ไม่ได้เน้นกระแทกหัวคุณให้มันสั่น แต่ว่าตัวมวลเนี่ยมันทำออกมาให้อิ่ม เวลาฟังแล้วมันจะรู้สึกอิ่มฉ่ำนะคะ แต่ท่านที่ไม่ชอบมวลเบสที่ใหญ่ก็อาจจะรู้สึกว่าอึดอัดไปหน่อย ถ้าท่านไหนที่ฟังแล้วไม่ได้สังเกตอะไรมากนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกับ Pro 3 แต่ส่วนตัวดิฉันว่ามันต่าง ในบรรดา 3 ตัวเนี่ยดิฉันชอบเสียงของตัว Pro 4 ที่สุด ชอบกว่าตัว Pro 2 ที่จูนเสียงโดยดิเวเล่อีก มันชัดทุกย่านเลยอะฟังครั้งแรกคือ ทุกอย่างมันใสใสมันใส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 ไปหมดเลย อารมณ์ประมาณว่าเราดูหนัง 4K อ่ะ คือมันแบบชัดแจ๋วเลย มันเป็นหูฟังที่การวางเครื่องดนตรีนักร้องเนี่ย ประมาณว่าเอานักร้องเนี่ยนะ มาเป็นตัวนำมีสปอตไลท์ส่อง แต่ว่าเครื่องดนตรีอ่ะตามนักร้องมาด้วยอยู่ข้างหลังเป็น background แล้วเขาจะไม่โดนลบไป เครื่องดนตรีคือยังชัดอยู่ แต่ว่าไม่แซงเลยนักร้อง ใครที่ชอบฟังเพลงสายรายละเอียดที่ชอบเสียงร้อง แล้วก็ไม่อยากให้เสียงเครื่องดนตรีมันหายไปด้วยอะ่ะ ตัวเนี้ยดีมากๆ มันเก็บทุกเม็ดเลย ได้ยินแบบได้ยินทุกอย่างชัดแจ๋วไปหมดเลยนะคะ ดิฉันอะชอบเสียงปลายแหลมของมันมาก เสียงปลายแหลมมันอะจะเป็นแบบประกายฟิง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 ถ้าท่านเอาไปแบบว่าไปฟังพวกเพลงดีดกีตาร์ท่านจะได้ยินความประกายของการเกากีตาร์คือมันเป็นความรู้สึกที่ฟินมากอะกลางแหลมเนี่ยเป็นกลางแหลมที่ให้มาเพื่อให้เนื้อเสียงของเพลงอะมันชัดส่วนเบสของตัว Pro 4นะคะ ก็เท่าที่ดิฉันฟังเนี่ย ดิฉันว่ามันยังเป็น character เดิมอยู่ แต่เอาไปเทียบกับ Pro 3เนี่ย คือ Pro 3อะนะเบสมันจะอยู่แบบกระจุกอยู่ตรงคอตรงนี้ ตุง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 นะคะ ตื้นๆหน่อย แต่ว่ามวลจะแน่นๆหน่อย แต่ว่าตัว Pro 4อ่ะ มันจะเป็นเบสที่กระจายออกมา เวลาตุ้งตุงตุ้งตุงจะไม่กระจุกอยู่ตรงคอ แต่ว่ามันจะมาทั่วๆหัวหน่อย พุบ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 มาอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่ามันเป็นเบสที่พอไหม ดิฉันว่ามันไม่พอสำหรับคนที่ชอบฟังเมทัล EDM เมลอนเมลอนหรือว่าท่าทองซาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่มันเป็นเบสที่พอสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงแบบแนวจากตรงนี้ที่เคยสวยงามยื้อหรือว่าพวกเพลงที่มีเครื่องสายเพลงบรรเลงเพลงเศร้าๆหรือเพลงที่มันไม่ได้เน้นความตุ้มต้ามอ่ะมันให้มาพอแล้วเราถามว่า EQ ไปปรับให้เบสมันระเบิดหัวได้ไหม คือพอเข้าไปปรับเบสปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเบสอ่ะมวลมันใหญ่ขึ้นนะ มันอิ่มขึ้นนะ มันหนาขึ้นนะแต่ว่ามันไม่ได้กระแทกมากขึ้นนะ <laughs> คือความลงลึกเนี่ยปรับไม่ได้แล้วจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนที่ต้องการจะเอาหูฟังตัวนี้ไประเบิดหัวของท่านให้มันตุ้มเนี่ย มันไม่ตูม <laughs> นะคะส่วนท่านไหนที่ชอบฟังเสียงกีตาร์สายเสียงเครื่องเพลงจีนเพลงร้องเพลงเศร้าเพลงไทยตัวเนี้ยเพราะมากเพราะมากๆโดยเฉพาะท่านที่ชอบฟังพิณฟังกีตาร์อะไรเงี้ยแนะนำมากๆนะคะตัวเนี้ย เสียงดี เสียงดีจริงๆนะ ขออนุญาตพูดถึงไอ้ codec L2HC 4.0 นะคะที่เขาให้มาด้วยซึ่งเป็น codec ที่ Exclusive ของ Huawei โดยเฉพาะนะคะมันลงเป็นจุดขายนะคือตัวหูฟังเนี่ยมันสามารถส่งสัญญาณได้ในระดับ 48 กิกะเฮิรตซ์นะคะแล้วก็อยู่ที่ 24 บิตความชัดมันจะอยู่ที่ระดับ DVD Quality นะคะบางคนเห็นแล้วแบบโอ้โห Audio File แบบ เงินในมือสั่นไปหมดแต่ช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อนท่านจะใช้ L2HC 4.0 เนี่ยได้ก็ต่อเมื่อท่านมีมือถือ Huawei เท่านั้นซึ่งไม่ใช่มือถือ Huawei ทั่วไปนะคะท่านจะต้องเอามือถือ Huawei ที่มัน พรีเมียม ยกตัวอย่างนะคะมือถือที่รองรับ codec อย่างเงี้ยคือ Huawei Pura 70 แล้ว Huawei Pura 70 ไม่พอนะคะมันไม่มีมันต้องเป็นตัว Ultra โคตรแพงเลยแต่ยังไม่พอท่านจะต้องมีไฟล์เสียงที่มีความละเอียดระดับ DVD Quality เช่นเดียวกันก็คือไม่ไปหาโหลดมาก็มีแค่ Tidal ที่มีไฟล์ละเอียดขนาดนี้เท่ากับว่านอกจากท่านจะต้องเสียตังค์ไปซื้อมือถือแล้วท่านก็ต้องเสียตังค์ไปเช่า Tidal อีกด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นโอ้ยมันไม่ใช่จุดขายเลยเนี่ย L2SC 4.0 เนี่ยใครที่เห็นโฆษณานี้นะใจเย็นก่อนมันไม่ได้มีทุกมือถือนะ แต่ขนาดไม่ได้ใช้ไอ้เจ้า codec เนี้ยนะเสียงมันยังดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนที่ซื้อมาแล้วแล้วแบบว่ารอให้ Huawei ตัวใหม่หรือตัวกลางๆมันมี codec นี้รองรับก็ โอเคนะ คนหูแหลมแสบไหมมา นิดนึง นิดนึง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 เนาะคือเนื่องจากว่ามันเป็นหูฟังสายเก็บรายละเอียดนะแล้วก็กลางแหลมกับปลายแหลมมันก็จะเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นในบางเพลงและบางช่วงชาวดาวหูแหลมก็จะรู้สึกว่า มันมีนิดๆนะเสียดจี๊ดจี๊ดจี๊ดนิดนึงแต่ว่ามันไปปรับ EQ เอาได้ค่ะไม่มีปัญหา EQ เขาอะให้มาตั้ง10แท่งไม่งกไม่มีการงกใดๆทั้งสิ้นปรับได้ตามสบายทุกย่านเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนเซนซิทีฟกับเสียงแหลมหรือว่าเสียงกลางแหลมแบบดิฉันซื้อตัวนี้ไปก็ไม่ต้องห่วงนะคะมันเอาไปปรับได้ เขาบอกเลยนะเท่าที่เคยลองหูฟังไร้สายมา มันคือราชันแห่งไมค์
5番目の海の皇帝現る。
ณเวลานี้นะฮะกี่โมงเนี่ย 3:48 น.วันที่22เดือน1ปี2025มันคือราชันแห่งไมค์หูฟังไร้สายไม่มีใครเอาชนะมันได้ดิฉันพูดเลย <laughs> test มาเยอะมากจำเจ้า Huawei FreeBuds 6i ที่ดิฉันเอาไปทดสอบกับจิ้งหรีดแล้วมันตัดเสียงจิ้งหรีดได้ใช่ไหมคือ feel ของ Huawei FreeBuds 6i อ่ะมันจะเหมือนเราเอาจิ้งหรีดไปขังไว้ในอีกห้องเพื่อให้เสียงมันออกมาไม่เยอะให้เสียงมันแบบว่าโดนอัดกันอยู่ในห้องนั้นแต่ว่า Huawei FreeBuds Pro 4อ่ะไม่ได้เอาจิ้งหรีดไปขังแต่มันคือการขยี้จิ้งหรีดให้ตายคาไมค์ไปเลยคือเสียงจิ้งหรีดแม่งแบบหดเล็กลงแบบเล็กมากอ่ะคือไม่น่าเชื่อว่ามันจะสามารถตัดเสียงได้ดีขนาดนั้นแล้วส่วนตัวดิฉันใช้ทดลองเองนะคะก็คือแบบเสียบหูฟังเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดดูซีรีส์นะคะเรื่อง The Glory เปิดดูไปเลยปรากฏว่าปลายสายไม่รู้ว่าดิฉันดูซีรีส์อยู่ และเช่นเดียวกันดิฉันก็ลองโทรหาปลายสายที่มี Huawei FreeBuds Pro 4แล้วเขานั่งดูทีวีดูอะไรอยู่ถูกไหมดิฉันไม่รู้ว่าเขาเปิดทีวีอยู่จนกระทั่งเขาเริ่มพูดตอนที่พูดเนี่ยมันจะมีเสียงเข้ามาบ้างแต่น้อยมากถ้าไม่สังเกตดีๆเลยอะไม่สังเกตดีๆเลยจะไม่รู้ว่าไอ้บรรยากาศของปลายสายอะมันเป็นยังไงฝนมันตกอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขาทำอะไรอยู่คือไม่ได้ยินอะเพราะฉะนั้นเหล่าบรรดาแม่บ้านทั้งหลายถ้าสามีของคุณใช้ Huawei FreeBuds Pro 4ในการคุยโทรศัพท์กับคุณ คุณก็จะไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ชี้ช่องทางโจร <laughs> ในทางที่ดีนะหมายถึงว่านี่คือชมไมค์อยู่นะใครกำลังมองหาไมค์ดีๆเอาไปตัดเสียงรบกวนได้โคตรล้ามหาดีเลยอ่ะไม่ต้องไปมองที่ไหนแล้วท่านมาซื้อ Huawei FreeBuds Pro 4 ไปเลยแต่อย่าลืมนะว่ามันไม่สามารถคาสายแบบ7ชั่วโมง8ชั่วโมงได้นะแบตน้องไม่ได้อึดขนาดนั้นแต่ถ้าท่านเอาไปคุยงานเอาไปสัมภาษณ์หรือว่าเอาไป หลบเมียตัวเนี้ยโคตรดีดีที่สุดแล้วณเวลานี้นะไม่มีไมค์ตัวไหนสู้มันได้แล้ว สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Huawei Freebuds Pro 4 ในที่ที่ไม่มีเสียงรบกวน เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Huawei Freebuds Pro 4 ในที่ที่มีเสียงรบกวน เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Huawei Freebuds Pro 4 กับพัดลมเบอร์ 3 เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Huawei Freebuds Pro 4 ในที่ที่มีเสียงรบกวนแบบธรรมชาติ เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4 เดี๋ยวจะหาว่าดิฉันได้สปอนเซอร์จ่ายตังมาใช่ไหม ขอเคลมไว้ก่อนเลยว่าตัวเนี้ยดิฉันไม่ได้ค่าสปอนเซอร์มานะคะ ตัวนี้เป็นของดิฉันเองนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเก่าๆอ่ะ เป็นของพี่หยางเขา อันนี้ยืมมาเพื่อการรีวิวนะคะ